สวัสดีค่ะ วันนี้รินจะมาพูดถึงผักโพแทสเซียมต่ำ ผู้ป่วยโรคไตระยะ 3-5 ทานได้ ผู้ป่วยโรคไตนะคะ จะต้องมีการควบคุมแร่ธาตุอยู่แร่ธาตุหนึ่งค่ะ เรียกว่าแร่ธาตุโพแทสเซียมนะคะ เมื่อไตเราเสื่อมจะไม่สามารถขับแร่ธาตุโพแทสเซียมออกได้หมด ถ้าเราทานผักที่มีโพแทสเซียมสูง หรือว่าทานผักปริมาณที่เยอะเกินไป จะส่งผลทำให้ไตทำงานหนัก และเมื่อไตไม่สามารถขับโพแทสเซียมออกได้หมด จะเกิดภาวะโพแทสเซียมสูง หรือภาวะโพแทสเซียมคั่งในเลือดได้ค่ะ โดยปกติค่าโพแทสเซียมควบคุมอยู่ที่ 3.6 ถึง 5.2 มิลลิโมลต่อลิตร ถ้าค่าโพแทสเซียมในเลือดสูงเกิน 5.2 จะส่งผลอะไรต่อร่างกายเราได้บ้าง ส่งผลให้เกิดภาวะหัวใจเต้นเร็ว หรือหัวใจเต้นผิดจังหวะ มีอาการคลื่นไส้อาเจียน เป็นตะคริวได้ง่าย และถ้าค่าโพแทสเซียมสูงมากๆ ร้ายแรงกว่านั้น อาจส่งผลทำให้หัวใจหยุดเต้น หรือหัวใจวายเฉียบพลันได้เลยนะคะ อันตรายแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยค่ะ ผู้ป่วยโรคไตบางท่านจะมีอาการท้องผูกร่วมด้วย เราก็ควรที่จะทานผักเพื่อเป็นการช่วยเพิ่มไฟเบอร์ให้กับร่างกาย และเพื่อช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้น แต่ผักก็มีอยู่หลากหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ แล้วแต่ละอย่างก็น่าทานทั้งนั้นเลย แต่เมื่อไตเราเสื่อมแล้ว เราจะไม่สามารถทานผักได้ทุกชนิดแล้วนะคะ สำหรับผู้ป่วยโรคไตและผู้ที่ดูแลผู้ป่วยโรคไต อาจจะสงสัยว่าแล้วผักอะไรล่ะที่ผู้ป่วยโรคไตทานได้บ้าง แล้วผักอะไรล่ะที่มีโพแทสเซียมต่ำ แล้วปริมาณที่เหมาะสมล่ะต่อมื้อทานได้เท่าไหร่ วันนี้รินมีคำตอบมาฝากกันค่ะ ปริมาณในการทานผักที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยโรคไต ถ้าเป็นผักสุกสามารถทานได้ไม่เกิน 1 ทัพพี ถ้าเป็นผักดิบสามารถทานได้ไม่เกิน 2 ทัพพีต่อมื้อค่ะ 15 ผักโพแทสเซียมต่ำ ผู้ป่วยโรคไตระยะ 3-5 ทานได้ เป็นผักที่หาซื้อได้ตามตลาดห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ จะมีผักอะไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ กะหล่ำปลี หอมใหญ่ น้ำเต้า ผักกาดขาว บวบ มะเขือเปราะ ถั่วงอก พริกหวาน ถั่วพลู มะเขือยาว พริกหยวก ถั่วลันเตา แตงกวา ถั่วฝักยาว และมะระจีน สำหรับวันนี้รินฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆ ได้เลยค่ะ